ผมพลตำรวจตรีสุเทพรมยานนท์ครับ
แรงจูงใจที่ท่านมีอยากมีส่วนร่วมในการทำงานกับดร.Kriengsak นี่
แรงจูงใจสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมดูว่าท่านอาจารย์ Dr Kriengsak เนี่ย เป็นคนที่ มีความจริงใจ แล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะทำงานเพื่อกรุงเทพจริงๆแล้วตลอดมาเนี่ยศึกษาประวัติแล้วอาจารย์เป็นคน เป็นคนที่มีคุณธรรมจริงใจแล้วก็ไม่ใช่คนหล่อแหละ แล้วก็ขับไหนคำนั้นนะฮะ ก็ไม่ใช่สัญญิงสัญญาแล้วก็ทำไม่ได้หรือว่าอะไรแกเป็นคนมุ่งมั่นมาก แล้วก็การวางแผนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้เนี่ยอาจารย์เตรียมงานมานานศึกษา ปัญหามาเยอะ แล้วก็ทำให้รู้แล้วก็พยายามที่จะ เจาะมาที่ผู้ที่ท่านเห็นว่ามีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นทีมงานช่วยท่านได้ อาจารย์ Kriengsak ก็ได้ติดต่อ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งในในนั้นที่ถูกทาบทามติดต่อแล้วก็ ผมก็ดูปัญหากรุงเทพมา ตอนนี้เนี่ยเป็นข้าราชการอาวุโสแล้วหกสิบแล้วนะฮะ เห็นกรุงเทพเราอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เด็ก ปัญหามันหมักหมมไม่ไม่มีการแก้ไขเลย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ได้แต่สัญญิงสัญญาแต่เราเราก็ทำไม่ได้สี่ปีผ่านไปก็เหมือนเดิมๆตอนนี้เราอยากเห็นกรุงเทพเปลี่ยน เปลี่ยนในที่สิ่งที่ มันน่าจะ ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ทำได้ฮะ
ทีมที่ปรึกษาเนี่ยจะมีผลต่อการพัฒนากทมอย่างไรบ้างคะกรุงเทพ
เออผมคิดว่ามีมีผลมากถ้าผู้ผู้นำหน่วยก็คือผู้ท่านผู้ว่านะฮะได้คัดสรรเลือกคนที่มีความรู้ความชำนาญแล้วก็ ทุ่มเท ที่จะแก้ปัญหา ให้ให้ให้สำเร็จผลท่านอาจารย์เนี่ยได้ มองปัญหามามากมายมีมีท่านท่านอยู่ในเว็บอยู่แล้ว ยี่สิบปัญหา แล้วก็มีนโยบายสารพัดอย่างเนี่ยก็ได้เอาทีมงานเนี่ยแต่ละแต่ละท่านเนี่ยเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาครับ
ถ้าพูดถึง Dr Kriengsak เนี่ยมองภาพลักษณ์ท่านอย่างไรบ้างและท่านจะมีผลต่อกรุงเทพอย่างไรบ้างคะ
ผมว่าท่านเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะท่านไม่ใช่นักการเมืองแบบชนิดว่ามีใบสั่งท่านเข้ามาเนี่ยเป็นอิสระ ความคิดแล้วท่านสั่งสมประสบการณ์ ท่านเองท่านก็พูดเสมอว่าท่านเป็นคนกรุงเทพ เห็นปัญหากรุงเทพมาค่อนคือตั้งแต่เราจำความได้ก็รู้เรื่องราวก็เห็นปัญหาซ้ำๆซากๆอยากจะแก้แต่ว่าเราไม่ได้เป็นผู้ เหมือนกับบทบาทเราไม่มี ก็เลยยังไม่ได้แก้แต่ถ้าท่านได้เป็นผู้ว่าเนี่ยท่านคงได้เข้ามาแก้รวมทั้งทีมงานรองผู้ว่าและที่ปรึกษาด้วยถ้าเรามีโอกาสเราได้ทำตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะ ช่วยเหลือบ้านเมือง อย่างน้อยคนกรุงเทพก็คงจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในทุกๆด้านนะฮะ